โอเคครับ อยู่กับผมช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ มาดูกันต่อครับ เจ้าม้าขาว ตั้งลำหลายรอบแท้ละ ใส่งานเหมาครับ ขึ้นไม่ไหวเมื่อกี้จมหน้าจมหลัง จมสี่ล้อเลยครับ ต้องเอาดินออกนะ เรามาดูรอบนี้จะขึ้นไหวหรือเปล่านะครับ จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวพาขับตามตูดครับ <laughs> ใส่เยอะอยู่นะสำหรับผมผมว่างานแบบนี้นี่ถ้าผมเป็นรถของตัวเองนี่ก็คิดหนักอยู่นะครับ ว่าจะวิ่งหรือไม่วิ่งเพราะว่าเมื่อกี้ติดเมื่อกี้ก็มีโอกาสที่จะแหนมหักแล้วครับ เพราะว่าหลุมครับ เพราะว่าพุ่งใส่หลุมนี่ไม่รู้ล้อหน้าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ ผมก็ ถ้าเป็นรถของผมเองก็เลือก อยู่นะครับ <laughs> งานนี้ เพราะว่ารู้สึกว่ารถน่าจะช้ำเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราวิ่งสับร่อง ที่มันไม่มีหลุมมันก็น่าจะ ไม่ช้ำรถนะครับ ถ้าเราวิ่งเลน วิ่งฝั่งทางนู้นก็น่าจะดีกว่านะครับ แต่เมื่อกี้ไมโครเพิ่งมาไงเลยไม่ได้เข้าครับ เข้าฝั่งนี้ อันนี้ก็ตั้งลำใหม่แล้วเพราะว่าดินมันเปียกด้วยครับ นะดินมันเปียก แต่ก็ต้องสู้เลยครับ เพราะว่ารถมีงวดครับ ก็ต้องวิ่งครับ ทุกวันนี้นี่ เลือกงานไม่ได้ครับ เลือกงานไม่ได้ รถมีงวด24ครับไปแล้วครับ โอ้ ยางแบนแล้ว24เจอ235เลย ไหวไหมล่ะนี่ โอ้ พี่อันครับ ไป ตามไปดูกัน อู้ ครับ กลับแล้วครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปบ้าน โอ้ เอ้หนวดกุ้งนี่มันเป็นเลสแน่นอนเลย มันไม่อยู่ทรง ต้องเอาเป็นเหล็กชุบครับ ไปเดี๋ยวเราจะพาขับตามกันครับ ผมว่าเนี่ยผักแน่นอนแหละเมื่อกี้เนี่ยผักแน่นอน ไปผ่านไม่ผ่าน <laughs> โอ้ <laughs> โอ้ ไปสับร่องเขาแล้วมันจมหมดสี่ล้อเลยไหมพี่ <laughs> กลับแล้วครับพี่สวัสดีครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วครับ <laughs> นานอยู่ รอแล้ว <laughs> เมื่อแต่รถจมเหรอเนี่ย ฮะ นี่เลยรถ รถครับ ฮะ
โอ้มันลึกมากบอก
ลึกแล้วครับ
สารรถจน
ไปเราจะเดินทางนะครับ
นั่นแต่
ครับ
สงสารรถอ่ะ
นั่นแหละก็ว่าอยู่
เออ มาทำจนงานสบายๆก็
ทำยังไงเนาะรถมีงวด
เพราะว่าเนาะนี่งาน เอองานลึกก็ลึก ไม่ใช่หรอลึกมากวะ
มันลื่นแล้วมันก็หนืดอ่ะ
เออ ทางขึ้นง่ายวะนะทางขึ้นง่ายไหมอะ
ขึ้นยาก
เออ น่ากลัว
อู้เมื่อกี้กว่าจะขึ้นได้
เออ
<laughs> ไมโครต้องลงมาแบบดันเลย
โอ้มือมันเคยไม่โค้ยเนาะ
แต่มือแต่ว่ามาขึ้น โอ้ ใช่อันนั้นนั่นเนี่ยเธอกาบ
สงสารรถ นี่จะแต่งประมาณนี้แหละแค่นี้แหละ
เออต้องไปใส่กระจกเยอะแยะอย่างนั้นน่ะน่าเกลียดจะตาย
อีน่าเกลียดที่ไหน
เห็นรถเลยเห็นแต่กระจก
สวย
มองไม่เห็นรถเห็นแต่กระจกเปลืองแต่เงิน
<laughs> มองทุกบาน เราไปกันสองคันแล้วเมื่อกี้เพิ่งขึ้นได้
ใครขับลูกชายเขาบอก
ครับ นี่ครับเดี๋ยว
แต่งงานหรือยังอะ
เราจะตามเจ้าม้าขาวกันนะครับ
หน้าขาว ก็ได้สรอยตึกให้รถบอกให้มาอยู่ที่นี่ก็ให้ราบรื่น
ไม่อื่นสรอยแล้ว
ฮะ
อื่นรถแล้ว
ยายตาเขาสรอยแล้ว
สรอยแล้ว
เราก็
ผูกคงผูกแขน
สรอยให้มาอยู่กับเขาขอให้เขาราบรื่น
ขอให้อะไรนะคำคูณคำคูณ
ขอให้คำคูณ
โอ้ ไม่ได้ แบบไม่ได้ดูแบบนี้นานแล้วขับตามรถตัวเองครับ ครั้งแรกเลย ที่ขับตามรถตัวเอง แต่ไม่ใช่รถผมนะครับรถคนอื่น หอนไหม โอ้หอนครับหอน โอ้ ก็จะเดินทางกลับแล้วก็เอารถไปอุสอันนะครับต่อ
ทำไมพ่อไปก่อนล่ะ
พ่อแกรอฮะรอ
ฮะกุญแจอยู่ไหนอ่ะ
เจอยู่ในรถแหละ
เออก็ให้พ่อขับไปบ้านไอ้อันก่อนวะ แล้วมึงรอนน
ไม่รู้แกน่าจะรอ
รอก็ว่าละเงแล้ว
วิ่งไกลจน โอ้รถเกี่ยวครับ โอ้หอนหอนหอน 10 กิโลมั้งนี่ขาไปขาเดียว เจ้าของรถบอกพอได้ครับ <laughs> แต่ถ้าเป็นรถผมเป็นรถตัวเองก็น่าจะคิดหนักอยู่นะงานแบบนี้ไปเยอะเลยครับ อย่างว่าเลยครับรถมีงวดก็ต้องทำเนาะ ไม่ทำก็ไม่รู้จะมีงานไหน น้ำมันน่าจะวันละ 1,500 กินน้ำมันอยู่ เพราะว่ามันบ่อมัน วิ่งยาก
อันนี้อ้อยเข้าอะไรนะ
ฮะ
อ้อยเข้าบดอ้อยเข้าปั่นอะไรนะ
ไหน
เนี่ยอ้อยเนี่ยเข้าปั่นน้ำเหรอ
ไหนอ้อย
นี่
ข้าวไม่ใช่หรอ
อ้อยต้นอ้อยอ่ะเข้าปั่นน้ำเหรอไอ้เหนียง
เอาทำน้ำอ้อย
รับมานี่
ไม่ไปนี่เลย
เราไปทำไมทางนู้นเนี่ย
อ๋อก็ไปก็ออกทางนั้นเลย
นี่ไปทางนี้ออกตรงนี้ง่ายจังน่ะ
ครับ
ตามรถ
ตามก่อนถ่ายคลิปก่อน
ไหนทำกระปูรถติด ครับโจรเอาเวียนเนี่ยมายาเต้ากันแย่ น้ำตะโนถ่ายคลิปโอ้ยเองก็ตะโนจำกีละงุยเด็กงุยปูน เองก็ถ่ายคลิปตะนาเอง เศร้าเลย
โอ้ หลุมเลย เสี่ยเจมส์เบาๆหน่อย โอ้ คุณ ไอ้เลี้ยวสิง
แล้วทำไมไม่ปิดกระจกจ้ะ
ฟังเสียงหน่อย
อ๋อ
ให้ FC ได้ฟังเสียงครับ
ฟังหิ้วหิ้วอ่ะ
มันเหนื่อยจนมันหอบแล้ว เหนื่อยจนมันหอนแล้ว โอ้ จี้ตูด240เลยครับคันนี้ <laughs> ร็อกกี้จี้ตูดโรบอคอปครับ โอ้ เสานี้มันโดนต้นไม้ ท้ายก็ไม่ปิด
อ่ะแล้วทำไมไม่ปิดท้ายอ่ะ
เมื่อกี้ยกดำไงแล้วมันอันนี้
อ๋อ โดนก็แทกตูดจน
เป็นรอยหมดเลย
ถ้ามันติดบ่อยอ่ะตูดมันจะเสีย
นั่นแหละ ได้9 เที่ยวเอง ทั้งวัน
อ๋อ
รถมอไซค์อื่นแหกโค้งมาชนรถดำ
รถดำใคร
ขาหัก ไม่รู้ชนรถใครนี่แหละอื่นบอกขาหัก
บอก เมื่อไหร่วันนี้นะ
เมื่อวันนี้แหละ ไอ้เท่าแก่เพิ่งไปอันนี้มา
บอก
ครับ โอ้ อ๋อนะครับ
อันนี้เราไปไหนนี่
กลับบ้าน
อ่ะแล้วรถนี่ไปไหนอ่ะ
ไปเทครับ
เทที่ไหน
ไม่รู้ โอ้ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านแล้ว
รถดำมาจากข้างหน้านะ